ประเด็นต่อมาครับก็คือหมายความว่า ผมเองเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะจินตนาการอย่างที่บอกว่านี่นะครับพอออกท้องถนนณัฐวุฒิอยู่ในทำเนียบผมจะว่าไง เขาอยู่กับเจ้าหน้าที่รัฐเราอยู่ในภาคประชาชน ภาพที่คนจะไม่คาดคิดเนี่ยนะครับ ผมจะเป็นฝ่ายผู้ถูกปราบอีกคนหนึ่งอยู่ฝ่ายผู้ปราบ ดังที่เมื่อก่อนเขาเวลาปราศัยก็บอกหันหน้าไปทางไหนก็ พี่หันหน้าไปทางไหนน้องไม่ต้องถาม แต่ว่าอย่างไรก็ตาม มนุษย์เราย่อมมีทางเลือกเป็นของตัวเอง ผมเป็นของผมพันอย่างนี้ตั้งแต่ นะครับตั้งแต่ วัยเด็กตั้งแต่เป็นครูดอยจนกระทั่งมานำในเหตุการณ์พฤษภา 2535 คนที่ผ่านเหตุการณ์นั้นเนี่ย ถ้าเคยฟังผมพูดมาในปี 2535 ผมก็พูดอย่างนั้นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่ผมเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมมาพูดเรื่องนี้ก็เพื่อจะบอกว่า ไอ้กระบวนการแบบนี้นี่ก็ซึ่งหน้าบรรดาแกนนำทั้งหลายระดับเดียวกับ แต่ละช่องบางทีนัดหมายก็ไม่เคยที่จะซึ่งหน้ากันนะ แต่ผมต้องการอธิบายความว่าการจะอยู่หรือไปของนายกอุ๊งอิ๊งนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ประชาชนขับไล่หรอก
ค่ะ
ถ้าฟังผมดีๆในวันเกิดเนี่ยผมก็บอกว่า หน้าที่ของประชาชนคือการไปยับยั้งการกระทำ เหมือนกรณีนะครับที่จะตั้งประธานธนาคารชาติ เห็นไหมประธานบอกกันธนาคารชาติ
อืม ค่ะ
ลูกศิษย์หลวงตามหาบัวซึ่งเขา
อา
เอาทองคำมูลค่า 30,000 กว่า 5,000 กว่าล้านเนี่ยเรือดมทอง ก็ไม่ไว้ใจคนที่จะมาเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่มีชื่อ เห็นไหมเขาก็แสดงตนเห็นไหมทุกอย่างมันเป็นชนวนได้ตลอดระยะเวลา
เอออยู่ๆก็มีเรื่องนี้ขึ้นมา
นะ ก็คนเนี่ยเขาทำบุญโมทนาสาธุกันทั้งนั้นนะ แล้วทำบุญผ่านพระ แล้วเขาไม่ไว้วางใจทำไง เห็นไหม ส่วนว่ารัฐบาลจะดื้อดึงตั้งก็ว่าไป นะครับแต่จะชี้เห็นว่า ร่องรอยต่างๆเนี่ยมันก็มีปัญหา
อืม
ตอนกรณีกับอดีตรองปลัดกระทรวงการคลังที่มีปัญหาต่อมาเขาไปเป็นปปชนะมาทำเรื่องจำนำข้าวนะยังจำชนวนกันไม่ได้ ว่าจะทำอะไรกับเขากันเสียก่อนจนกระทั่งมันเกิดเรื่อง ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพื่อจะบอกว่าการเป็นรัฐเนี่ยไม่ใช่ว่าทำอะไรได้ทุกเรื่องนะ
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีความชอบธรรมสักอย่าง มันสูญเสียความชอบธรรม จำไม่ได้ว่า นะครับก่อนที่จะมีอันเป็นไปนั้น ไม่สามารถสั่งราชการได้แม้กระทั่งหน่วยงานเดียว
อืม
วันนี้เนี่ยนะครับหลายคน นะครับอาจจะมาตื่น มีความสนใจข่าว การไปกินข้าว
อืมที่บ้านจันทร์
มื้อเย็นที่บ้านจันทร์สองล่า ความเป็นจริงก็เป็นเรื่อง ไม่ได้เป็นเรื่องที่ จะต้องประหลาดใจอะไร เพราะว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าในการเมืองที่มันมีรอยต่อที่สำคัญ กับสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อน และมีความเข้มข้น ใครก็เห็นว่าอาวุธของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีอย่างเดียวคือการยุบสภา ไอ้นี่ก็พังกันทุกฝ่าย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องมาตรการการยุบสภาเนี่ย ถ้าจะถูกนำมาใช้ จะต้องได้รับการปฏิบัติการตอบโต้อย่างไร สองเนี่ย ชั้น14อย่างไร ก็ต้องกลับไปเข้าคุก เพราะกระบวนการยุติธรรม และความศักดิ์สิทธิ์ ของคำว่ากบินบ้านกบินเมืองนั้นเนี่ย มันถูกทำลายเสียย่อยยับ เพราะฉะนั้นในกระบวนการ ตั้งแต่กรรมการสิทธิ์นะครับ ไปยังปปช.การสอบสวนไม่ว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์และคณะอีก2คน รวมกระทั่งการสอบสวนในทางลับ กับเจ้าหน้าที่ทั้งราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจและบุคคลที่เกี่ยวข้อง รวมกระทั่งรายงานของแพทยสภา นะครับผมก็อยากได้ยินปฏิเสธหรือยอมรับ นะครับว่าบัดนี้เนี่ยส่งให้กรรมการสิทธิ์ กรรมการสิทธิ์ส่งให้ปปช.สำเร็จแล้วหรือยังหรือว่าไปถึงแล้ว แต่ว่ากระบวนการนี้ อย่างไรก็ตาม จะต้องเนี่ยนะครับดำเนินคดีกับบรรดาเจ้าหน้าที่ ไปยังศาลอาญาทุจริต และกรณีของคุณทักษิณเนี่ย ศาลที่เป็นคนตัดสินพิพากษาจำคุกเนี่ย นะครับ จาก10เหลือ8เนี่ยครับเดิม12ขาดอายุความ2เหลือจาก10นับพร้อม1เหลือ8คือศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับเรื่องนี้ปปช.ก็ต้องนะครับส่งเรื่องไปเพื่อมาบังคับการควบคุมตัวขังตามหมายขังของศาล ให้ครบตามกฎหมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เดินทางมาเร็ว มันจึงไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมเงียบมาเป็นแรมเดือนมาได้ยินอีกทีก็กินข้าวเย็น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เดินทางมาเร็ว เรื่องกรณีคุณสมบัติของคุณอุ๊งอิ๊ง ที่ผมอธิบายความวันนั้นว่าง่ายที่สุด คือเรื่องกรณีคุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตชื่นบานอันเป็นเหตุให้คุณเศรษฐาต้องมีอันเป็นไป และเนี่ยนะครับการแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี จะต้องเป็นความเห็นชอบของกรรมการบริหารพรรค คุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเห็นภาพไหม เรื่องนี้ครับจากกกต.จะส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญอย่างรวดเร็ว ในอีกไม่นานถัดจากนี้ไป
อืม
เรื่องนี้นะครับ เรื่องกรณีสนามกอล์ฟอันพาย ไม่ว่าไปมุมไหนก็ตาม ไม่ว่าไปซื้อต่อ นะครับหรือว่าไปซื้อจาก มหามกุฏ จากที่ยายเนื่อมบริจาคเนี่ย ถ้าซื้อลำดับที่สองตามที่ปรากฏ ก็เท่ากับรับของโจร เพราะเนี่ยนะครับที่ธรณีสงฆ์ไม่สามารถซื้อขายได้
อืม
นะครับไม่ว่า นะครับมือหนึ่งก็ผิดกฎหมาย มือสองไปซื้อก็รับของโจร แล้วก็ถือต่อกันมายาวนาน นะครับเพิ่งไปโอนหุ้น ก็ไม่สามารถเลยนะครับข้ามพ้นคำว่าซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตรฐานทางจริยธรรมได้ เรื่องนายกอบจ.ปทุมธานีเจ้าของบ้านถูกดำเนินคดีทางอาญา นะครับเรื่องการจัดเลี้ยงมหรสพ หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคไปเห็นไหม แต่ละเรื่องดูเสมือนว่าไม่มีอะไร
อืม
แต่ผมก็บอกว่ามันเป็นวิถีเรื่องเดิมที่ไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้ว
ค่ะ
วันนี้ต่อให้ตั้งที่ปรึกษากันมานะครับไม่ว่าตั้งแต่อาจารย์พันศักดิ์นี่ตั้งเป็นที่ปรึกษานาชาติบ้านพิษก็ถูกยึดอำนาจเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกทักษิณก็โดนยึดอำนาจ เป็นที่ปรึกษายิ่งลักษณ์ก็โดนยึดอำนาจ รอดทักคนไหมนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่หมายความว่าจะเอา กูรูอะไรมาทั้งหลาย แต่เจ้าตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไปเปลี่ยนวิบากกรรมเก่าเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดนั้นในวันนี้การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการอ่าน
ค่ะ
iPad นู่นนี่นั่น ผมบอกอย่างนี้ว่าการเจรจาความกับต่างประเทศ นะครับถ้าแบบนี้นะครับสนทนาพาทีแบบนี้
ทวิภาคี 2 ต่อ
ทวิภาคี
2อย่างนี้
นะครับก็คือหมายความว่า ปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่เป็นเรื่องที่เป็นทางการ
อืม
นะครับเป็นหลักของการเจรจาทั่วไป และเนี่ยนะครับในปกติที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือระบบของประเทศในแต่ละประเทศ ที่เป็นแนวทางปฏิบัติตั้งแต่เจรจาอย่างเป็นทางการหรือวิภาคีอะไรก็ตาม เขาเนี่ยนะครับก็จะใช้ล่าม
อ่าค่ะ
นะครับเพื่ออะไรในอดีตเขามีความเชื่อกันว่าถ้าเจรจาและพูดไม่เข้าหูกัน
อ่า
ล่ามแปลผิดเห็นไหมเขาก็มีทางออก
อ่า
ทีนี้นะครับหลักก็คือการใช้ iPad หรือการใช้เอกสารรุ่นใหม่ก็ใช้ iPad
ค่ะ
คือการเนี่ยนะครับหยิบมาใช้เท่าที่จำเป็น
อืม
คือไม่ว่าเนี่ยครับการอภิปรายในที่ประชุมสภา คือการอ่านเนี่ยเขาให้อ่านได้เท่าที่จำเป็นนะ
อืม
แต่ว่าเขาก็ติดนิสัยการอ่านก็คือหมายความว่าถ้าจะชดโน้ต ก็ดูเท่าที่จำเป็น หรือการแสดงพยานหลักฐานก็ใช้ที่จำเป็น นั่นคือการอภิปรายการเจรจาก็เหมือนกัน นะครับก็คือการทักษะที่มันไม่ได้ดูถึงขนาดก้มหน้าก้มตาเอาจริงอะ
อืม
นะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการอ่าน เป็นเรื่องปกติแต่ท่วงทำนองลีลาเนี่ยให้มันเหมือนที่มันเป็นธรรมชาติคือการอ่านมันก็ต้องไม่ใช่อ่านทุกบรรทัด
อืม
นะครับเพราะว่าพออ่านทุกบรรทัดเห็นไหมว่ามันบางเรื่องมันไม่จำเป็นต้องอ่าน
แล้วแบบไม่มองคู่สนทนาเลยจ้ะ
ทีนี้ความเป็นจริงเนี่ย นะครับถ้าไม่สะดวกใจภาษาหรือความจำก็พูดเป็นหลักใช้ล่ามแปลก็ไม่ได้เป็นอะไรเนี่ย นะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ผมเองก็ยังมองเห็นว่า การเตรียมตัวที่จะมาเป็นผู้ปกครองของประเทศ มันควรที่จะมีความเพียบพร้อมแต่ว่าเอาละนะครับ เนื่องจากเวลาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาอยู่ไม่นาน
อืม
ผมยังไม่เนี่ยนะครับยังมองไม่เห็นว่าณขณะนี้ว่า เขาจะอยู่นานจนกระทั่งไปทำโครงการ ให้ทันเกิดความเสียหายหรือไม่ คือการลงท้องถนนถ้าไม่มีก็ไม่มีเรื่องเหล่านั้นก็ไม่มีใครไปลง
ค่ะ
นะครับแต่ว่านะครับอย่างไรก็ตามนั้น ความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ประชาชน ความน่ากลัวอยู่ที่องค์กรอื่นใดตามรัฐธรรมนูญ
ซึ่งพูดถึงองค์กรอื่นใดเนี่ยอยากจะเรียนถามคุณจตุพรคือฝากฝั่งของพลังประชารัฐโดยทางคุณไพบูลย์เนี่ย เขาก็ teaser มาแบบเล้าใจมากๆเลยนะคะว่า 10 ตุลาคมนี้เนี่ย พรรคแกนนำรัฐบาลพรรคหนึ่งอาจจะล่มสลายและถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นที่คุณไพบูลย์เคยแถลงเนี่ยเหมือนทำนองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราเห็นกันอยู่ตามหน้าข่าวแต่ว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้เคยปรากฏมาก่อน
นี่ คือปัญหาก็คือว่า มัน7 โมงเช้าด้วย <laughs> ทีนี้บอกไปยังไพบูลย์นิติตะวันว่า เฮ้ย
เช้าเกิน
คนลุ้นเหมือนกันนะเขาตื่นเช้ามาเนี่ยมันต้องสมราคานะเว้ย <laughs> มันแหกขี้ตาตื่นเนี่ยนอนก็นอนดึกต้องแหกขี้ตาตื่นมาฟังไพบูลย์ตอน7 โมงเช้าเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ให้คุ้มค่าตื่นซะหน่อย
อ๋อ
เพราะว่านี่นะครับเรื่องราวมันมีหลากหลายเรื่องราวผมก็ยังไม่ได้ นะครับไปสอบถามหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ เพียงแต่ว่าเรื่องราวมันมาก คือในทางการเมืองนี้เนี่ยถ้าเราดูนิ่งสงบ นะครับ หลายคนทั่วไปอาจจะมองว่ามันไม่มีอะไร แต่ว่าในทางการเมืองความนิ่งคือความน่ากลัวคือความไม่แน่นอน
อืม
เหมือนการที่หายไปจากจอของคุณทักษิณ
ค่ะ
นั่นก็คือความไม่แน่นอน เพราะว่าความเป็นจริงเรื่องที่เขาควรจะเงียบ คือทันทีที่ออกจากโรงพยาบาล ถ้าเขาเงียบเป็นเดือนได้หลังจากออกจากโรงพยาบาล ก็จะคลายความสงสัยของผู้คนเห็นไหม วันนี้เนี่ยนะครับหลังจาก ตีกอล์ฟก็แล้วกินไวน์ก็แล้วร้องเพลงก็แล้วแสดงวิสัยทัศน์ก็แล้วปราศัยก็แล้ว
อ่า
แล้วก็มาเงียบ ทั้งที่เขาเงียบก่อน นะครับว่าอยู่ระหว่างการรักษาตัวนะครับ ไม่ฉับพลันทันด่วนนั้น เห็นไหมการเงียบที่ผิดเวลา
อืม
มันคนละนัยยะคนละความหมาย หลายคนก็บอกว่า เงียบเพราะว่า ต้องการให้ลูกมีบทบาท
อ่าค่ะ
เอา ถ้าคิดได้เนี่ยต้องไม่พูดวิสัยทัศน์ ต้องไม่ออกไปกระทำก่อนหน้านี้วิสัยทัศน์นั้นต้องให้ลูกมันเป็นคนพูด
อืม
ไม่ใช่ตัวเองพูดแล้วรัฐบาลไปลอกเป็นนโยบาย นะครับพูด14เรื่องลอกมาแค่13 11ละอันนี้ผมยกตัวอย่างเพื่อจะบอกว่า ไอ้นี่คือพิรุธทางการเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ภาพที่ปรากฏ กับข้อเท็จจริงมักจะเป็นคนละเรื่องกัน คือวันนี้ไม่ได้เห็นอะไรของความว่าจะมั่นคง ใดๆทั้งสิ้นกับภายใต้รัฐบาลกันแบบนี้ เพียงแต่ว่า มันใกล้เวลา ที่จะต้องส่งคืน เพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่ส่งคืนเรื่องราวมันจะมากกว่ากับการพ้นจากตำแหน่งทีนี้ก็จะถูกจัดเต็ม
อืม
ถ้ายุบสภาก็ถูกจัดเต็ม ก็หลุดเข้ามาในดงนี้ลาภที่มิควรได้
ค่ะ
ก็ไปเอาเสียแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบริบทเหล่านี้ผมก็มองว่าอย่างไรก็ตาม นะครับภาพที่เคลื่อนทางการเมืองณขณะนี้ คือภาพความไม่แน่นอนในสถานการณ์ทั้งสิ้น นะครับ
คุณจตุพรคิดว่าเป็นไปได้ไหมคะกับการที่คุณเนวินเข้าบ้านจันทร์เนี่ยอาจจะไปคุยกันในกรณีที่คุณอิงอาจจะต้องตกเก้าอี้แล้วคุณอนุทินมาเป็นนายกแทน
คือผมไม่ทราบว่าคุยเรื่องอะไรกันหรอก แต่เพียงแต่ว่าผมมองว่า ขณะนี้เนี่ยมันกำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์
อืม
เรื่องชั้น 14 ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวคุณทักษิณเอง เรื่องกรณีคุณสมบัติต้องห้ามของคุณอุ๊งอิ๊ง ก็กำลังจะจ่อ ถึงอย่างไรก็ต้องพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี กระดานข้างหน้า นะครับผมก็มองไอ้ที่เห็นปรากฏตัวเดินเดินกันอยู่เนี่ยไม่ใช่ แต่ว่าไอ้ที่ใช่เนี่ย ก็เป็นชื่อที่ผมเคยพูดมาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า ต้องการดูให้สะเด็ดน้ำกันเสียก่อน เพราะเนี่ยนะครับในทางการเมืองณขณะนี้เนี่ย มันไม่มีอะไรที่ เรามองเห็นเพียงแค่ชั้นเดียว ก็ไอ้เรื่องที่ไม่ควรจะโกหกยังโกหกเลย นะครับแต่ว่าเรื่องที่จะเป็นจริงถัดจากนี้ไปนั้น คือเรื่องที่จะต้องเจอ นะครับคือการเป็นรัฐบาลในลักษณะแบบนี้การเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ย บ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะต้องชดใช้กันบ้าง นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าไม่ชดใช้ก็หลบหนีไป แต่ว่าถ้าชดใช้ก็ต้องมาที่ไหนก็ต้องกลับที่นั่น นะครับนี่ คือบริบททางการเมืองที่ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนแต่มันสัญญาณก็คือว่ามันใกล้เข้ามาแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นข่าวในส่วนของคุณไพบูลย์จะเป็นไงผมไม่ทราบ
อืม
นะครับผมก็จะตื่นมาตอน 7 โมงเช้า นะครับถ้าผิดหวังเนี่ยครับตอน 2 ทุ่มก็จะด่าให้เช็ด
<laughs> เออ ข่าวที่คุณจตุพรได้ยินมาเนี่ย ใช่พฤศจิกายนนี้ไหมคะ
คือกรณีของคุณทักษิณ นะครับมันต้องสิ้นกระแสความจริงของคุณอุ๊งอิ๊งก็ถัดจากนั้นนั่นแหละ แต่ผมเนี่ยเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ที่ตรุษจีน
อืม
โดยข้อมูลผมเนี่ยเร็วกว่านั้นเยอะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น
อืม
สถานการณ์การเมืองที่มันมีโรคเลื่อน เราก็ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดทางการเมือง แต่ทั้งหมดผมก็ยืนยันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมหรอก
อืม
ผมแต่ว่า ไปสดับตับฟังเงี่ยหูฟังว่าขณะนี้ทางการเมืองเขาจัดการกันอย่างไร นะครับในทุ่งอำนาจและผลประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ที่ปรึกษาก็รีบทำหน้าที่เสียเถอะนะครับเพราะว่า
อืม
เวลามันไม่นานนัก ความเป็นจริงนั้นเนี่ย มันไม่คุ้มเลยกับการเข้ามาในจังหวะนี้เพราะการเมืองถัดจากนี้เนี่ยก็จะพลิกอีกนะครับ
อืม
แม้ว่าจะเป็น สมประโยชน์ในเชิงอำนาจกันอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนั้น ผมก็ยังมองว่า นะครับ จะเจอสิ่งที่คาดไม่ถึง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น วิบากกรรมอย่างไรก็ต้องว่ากันอย่างนั้น
อืม ถ้าอย่างนั้นถ้าอายุจะสั้นเนี่ยควรที่จะทิ้งอะไรไว้ให้เผื่อเอาไปหาเสียงในครั้งต่อไปได้ไหมคะเช่นการนิรโทษกรรมเป็นต้น
ผมกลัวเนี่ยนะครับคือถ้าไปคิดเรื่องบ้านเมือง ความจริงต้องเร่งทำ
อืม
นะครับในทุกๆเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์ เรื่องที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเลย
อืม
คือเรื่องการนิรโทษกรรม แต่ว่าเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่า คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ต้องมีจิตใจที่กว้างขวาง
ต้องใจใหญ่ อืม
โดยส่วนใหญ่รัฐบาลเนี่ย สิ่งที่จะทิ้งไว้ได้ก็คือทวนเท่านั้นทิ้งทวน นะครับ ไม่ได้ทิ้งความดี หมายถึงว่าไม่ได้ทิ้งสิ่งที่ดีๆไว้กับชาติบ้านเมือง แต่ว่าสิ่งที่เราแลเห็นเนี่ยนะครับว่า ไม่มีวี่แววว่าคุณจะ ได้ทิ้งอะไรไว้เป็นมรดก
อืม
ที่เรามองเห็นนโยบายเรื่องบ่อนนี่เนี่ย ไอ้นี่คือความชิบหาย นะครับแผ่นดิน99ปีนี่ก็ความชิบหาย แลนด์บริดจ์ซุกที่ 300,000 ไร่ก็ความชิบหาย เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นเงินสดก็ยังพูดเป็นวอลเล็ตอยู่เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นดิจิตอลจริงก็คือความชิบหายอีกนั่นแหละ ทุกเรื่องราวมันคือความหายนะทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าเขาสำนึกดีจริงๆความเป็นจริงแล้วโอกาสมนุษย์เราเนี่ย นะครับที่จะมีหน้าที่ในการทำโอกาสทำความดีเนี่ยให้กับชาติแผ่นดินเนี่ย มันก็มีไม่มาก แต่ว่าเมื่อมีโอกาสแล้วไม่ได้ใช้โอกาสนี้ นะครับ คือความเป็นจริงเนี่ยถ้านักการเมืองคิดได้ว่า นะครับคนเป็นนายกรัฐมนตรีคิดได้ว่า ทุกวันมันคือวันสุดท้ายนะ
อืม
การตัดสินใจต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไปอย่างรวดเร็วอย่างไม่อีนังขังคอ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ยังไม่ได้เห็นถึงความกระตือรือร้น เรื่องนิรโทษกรรมก็ไม่ได้กระตือรือร้นอะไรใดๆกันทั้งสิ้น
อืม
เพราะนี่ครับกำลังมาเถียงเรื่องการเรื่องสคริปต์เรื่องพูดใช้ iPad เรื่องท่วงทำนอง นะครับเรื่อง ผู้ทรง
อิทธิพล
อิทธิพลแห่งอนาคตเรื่องโพลลำดับหนึ่ง เรื่องหายนะกันทั้งนั้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ถือว่าคุณก็มีประวัติของการเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแหละแต่ว่าการยื้อกับสถานการณ์ข้างหน้าไม่ได้ง่ายผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่าอย่างไรอายุของคุณอุ๊งอิ๊งในการเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยน้อยกว่าคุณเศรษฐาเนี่ย
โอ
ครึ่งๆอย่างแน่นอนนะครับเหลือมบ้างเล็กน้อยนะครับไม่มากว่ามากหรือน้อยก็ตาม
้
มันไปไม่ได้ นะครับในทางการเมืองใครคิดว่าจะไปอะไรได้ นะครับบางเรื่องเขาดูเหมือนว่าจะดีมันไม่ได้อยู่ที่บรรดาจัดชุด I.O. มาปั่นอยู่ในตามโซเชียลเดีย โลกแห่งความเป็นจริงทุกคนก็รู้ว่ามันคืออะไร และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยเงินหมื่นเนี่ยนะครับที่ให้กับกลุ่มกรอบปลอบบ้าง
อืม
ไม่กี่วันมันก็หมดแล้ว
อืม
กลับสู่สถานะเดิมตลาดก็คึกคักกันสักพัก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับมีทฤษฎีว่าจะไม่แจกปลาจะแจกเบ็ดให้คนหาปลา
อืม
การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยการแจกเงินเป็นวิธีการปัญญาอ่อนคนมีปัญญาเขาไม่ทำกัน แต่ว่านี่ท้ายที่สุดนั้น นะครับอีกไม่กี่วันเงินหมื่นนี่พริบตาเดียวนะ